สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ในช่วงทุบโต๊ะข่าววนะคะพบกับดิฉันนางสาวสุภาษาแก้วพลา
นางสาวกองทองชัชวงศ์ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาอวยพรให้น้องๆม สาม นะคะและพี่ๆม หก ค่ะ ในวันปัจฉิมนิเทศนะคะ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ งั้นเราไปชมวิทัศน์กันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนม สาม และม หก นะคะ ที่ประสบความสำเร็จจบม สาม และม หก นะคะ ให้มีความสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนาได้ที่เรียนที่ตัวเองต้องการนะคะ
จบมสามมหกเนี่ยก็เป็นแค่ก้าวแรกนะลูก เราต้องก้าวต่อไป เพื่ออนาคตของเราเอง สูตรสำเร็จในชีวิตปัญญาดี มีทุน หุ่นงาม ความพยายามสูง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องก้าวไปอย่างอดทน มุ่งมั่นขยันนะลูกนะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิรวรรณโสภาพลังกรค่ะ เป็นตัวแทนของสองทับสามค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนิติกรมณีโชติครับ ตัวแทนจากห้องสองทับสามครับ
ก็ปัจฉิมนี้นะคะ ก็ขอให้พี่มสามกับมหกนะคะ ประสบความสำเร็จด้านการเรียน แล้วก็ได้สอบติดโรงเรียนที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยดี ไม่ติด F ไม่ติดศูนย์นะคะ
ส่วนผมนะครับ ขอให้พวกพี่มีแต่ความสุขนะครับ สอบได้เกรดเฉลี่ยดีๆ ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนและการงานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็วันนี้พวกเราจะมาอวยพรพี่น้องๆมสามและพี่ๆมหกนะคะ ก็อยากจะอวยพรน้องๆมสามนะคะ ว่าขอให้น้องๆทุกคนจบไปอย่างมีคุณภาพในชีวิตนะคะ แล้วก็จบออกไปขอให้มีมีงานทำหรือว่าใครที่จะเรียนต่อก็ขอให้ติดติดในที่ที่อยากจะเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ๆม หก นะคะ หนูก็เห็นความพยายามของพี่ๆมาตั้งแต่แบบรู้ว่าพี่ๆเนี่ยเหนื่อยนะคะแบบตั้งใจเรียนกันมาตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก เลย แล้วก็ขอให้พี่ๆนะคะ อยู่ในรั้วมหาลัยแล้วก็ขอให้เจอคนดีๆเจอเพื่อนดีๆนะคะ แล้วก็แบบอ่านหนังสืออย่าหักโหมมากก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้พี่โชคดีค่ะแล้วก็ความพยายามนะคะ ไม่เคยทำลายใครสักคนที่ตั้งใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะวิดีทัศน์นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ พวกเราสองคนนะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ก้าวสู่ชีวิตที่อันสดใสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ
และและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้เพจของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย